เอ้ยแต่ยุบลงเยอะเลยนะ น้อยน้อย น้อยน้อยกินนมหน่อยแล้ว <laughs> จุกปิ๊ก ปิ๊กนะ ปิ๊กนะ เออ กันอยู่ โอ้ยกินนม <laughs> สวัสดีครับ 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 ขี้อายน่ะ หันตูดให้ตลอดเลย พี่หันตูดให้ตลอดเลย ขี้อายเหรอ อะไรไม่จะตึงเนาะ มันยังไม่เต็มเลยน่ะ <laughs> ข มันไม่ค่อยเท่า อุ้ย เด็กชายขี้อาย ขี้อายมากหลบกล้องตลอดเลย เวลาจะถ่ายรูปทีไรนะ เนี่ยหลบกล้องตลอดเลยอะ หันตูดให้อีกต่างหากนะ ดูขามันดูขา อืมดูขามันดูขามันสิ ดูขามันสิ น้อยๆขี้อายอ่ะ น้อยหันน้อยๆหันตูดให้ตลอดเลย พอนะ <laughs> เอาละเอาจะไปเอาจะไปละอือ โอ้ยนอนพิงแม่ โอ้แต่ละแต่ละ <laughs> แม่ยกขาเลยอ่ะ แม่จำเป็นต้องยกขาลบมาลูก เพราะมันแน่ <laughs> ข้อขาเนาะ โอ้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  ลาเวลาลุกมาขึ้นลุกมาขึ้น เฮ้ยจิลิตกา เหรอ ขายาวมากอ่ะ
เออไข่ไหม พี่ พี่ขอบตาชมพู พี่กลัวเหรอ
เออแอบแม่อีกละยังอายอยู่ยังไม่กล้าสู้กล้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีกหน่อยหนูก็ชิน
พี่กลัวเหรอ
เดี๋ยวอีกหน่อยหนูก็ชิน
พี่จะดูดเผาแม่อีกแล้วเหรอ
<laughs> งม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 
โอเคครับเจ้าค่ะ
โอ้โอ้โอ้นะสะดุ้งแม่อึ
แม่จะมาเยี่ยวใส่หัวลูกมาได้เลย
เฮ้ย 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 ตามันทำไมแดงอ่ะหนอ
เอาละ
เอาละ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  แม่
ตาแตกเนี่ยแต่เมื่อกี้จะหลับจะหลับ
แม่ไม่ดูลูกเลย
นี่ลูกกำลังจะหลับ
โอ้ย
โอ้ไปแล้วเอามานะ โอ้แม่เอางวงมาบังลูกจะได้ของแม่ ไก่ลูกฉัน
<laughs> ต้องตองสวัสดีค่ะ ต้องตองสวัสดีค่ะ
เรื่องกินกล้วยไหมลูก
เอากล้วยให้ต้องตองแล้ว
กล้วยอร่อย
<laughs>
น้อย แม่อะ
อุ๊ยอุ๊ยจะไปกินกล้วยกะ
เออไอโฟนสิบสี่โปรสักหน่อยสิ
<laughs>
เออ จะได้เลย จะได้เลย นู่นนู่นแม่นู่นนู่น
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันกล้อง
นู่นนู่นนู่นเออเก็บไปเก็บไปอย่าพูด โยกระไดยืนนี่ก็ได้ น้องก็รอเดียว
เออ
ใครรับไปเลย เดี๋ยวแม่จะเหยียบ
<laughs>
แม่กระบังเก่งเหลือเกิน ไม่มีแล้วแม่ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วค่ะน้องคนสวยหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะคนสวย
เอาง่วงนะ ง่วงอ่ะเพิ่นว่าง่วงอยากจังน้อยแต่หนา แม่อย่าบังกล้องค่ะแม่อย่าบังกล้องค่ะ
แม่บังกล้อง อะไรมาทงไปงวงมัน
ต้องตองต้องตองนี่เจอต้องตองตั้งแต่แบบ
เป็นตัวน้อย
ตัวน้อยนะ
น่ารักขนาด
ตัวน้อยแต่ตัวใหญ่กว่านี้นะตัวน่าจะตัวประมาณแสนชัยอะ ตอนตีม้าใหม่ๆนะ เป็นช้างของกลางนะ
โอ้ลุงป้นลุงป้นใส่เสื้อลอย
เอาละเอาละ เอาละพอพอพอ โอ้ตาเหรอ
ไปรับไปรับ
ท่าอะไรอะลูก
ทำไมทำตางั้นน่ะลูก ทำไมทำตางั้นน่ะลูก
ท่าอะไรลูก อะ
ทำหน้างั้นนะ งงหน้าจริง
กระลุกกระลุก โอ้ย
มันลำบากนะสุ
พุงก็ไม่ค่อยมี แต่ลุกลำบากลูก
เชียวมันเหรอ
เฮ้ยมาละ กว่า เปิกตายังหวานนี่แต่เนาะเปิกตายังแบบปิดแต่เตือ
เอ๊ะเอ๊ะ ทำตาเหลือกตลอดเวลา
<laughs> เออ โอ้ยระวังหางฟาดซะนาง
หนูระวังโซ่ลูก เดี๋ยวโซ่มันจะล้มแม่
รับรับรับจะรับ
จะรับขนาดละ
อ่าอ่านั่นน้ำมันไม่ใช่เด้อ
นี่เวลาฉี่เด้อ อิว เหม็นก็ เหม็นก็
ยิบยิบยิบ จับจับขี้เหนียวแม่มเดียว
เออใช่ละธรรมชาติของมัน
ใส่ใส่นะ
อืม
โอ้ หมวกกระต่าย
หมอกระต่าย
ตอบ
เออเราไปถ่ายสโลโมสิ
โอ้ย
บุมบุมบุม แต่ท่าเนี่ยดูดิเธอ เฮ้ย มันเขี้ยวมันเถอะมันเขี้ยวปากมันกับงวงมันเนี่ย
เออสีชมพูน่ะ
หยิก
ชมพูชมพูนะลูก
ขอหยิกกันได้ก่อน โอ้โหมันช้างแอปเลยอ่ะหัวมันน้อยอยู่
อืม
หูสูงสูง
มาละมาละ ค่อยๆขยับมาโอ๊ยอย่าบอก ชอบ ชอบผู้ชายกะ
เออเดี๋ยวพ่อเอาของกินให้คนใหม่มา อีสองคนนี้กูละกูละ กูนี่กูนี่มาใหม่
ใบตอง พี่ตองค่ะ <laughs> จ๋า จ๋าลูก จ๋า อุ้ยมาแล้ว จ๋า จ๋า ว่าไงคะ โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะโอ้ยงวงน้อยๆนี่ โอ้ยน่าชังแท้ จ๋า จ๋าจ๋าจ๋างวงน้อยๆงวงน้อยๆนี่ มาข้างหาเปิ้ลน่ะ อี เอ้ย
เนาะ ตกงวงมาแล้ว ตกงวงเลย
เอาหูมันพับพับพับ โอ้โบกสะบัดตลอดเลย อุ้มกลับบ้านได้กะ
เออก็น่าเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านเหรอ
อุ้มไปเลี้ยงบ้านคืนหนึ่งได้กะ ได้กะให้หาแม่น่ะ
ใจอะแม่มันละกะให้หาลูกเอ๊ะทุกคืนเนาะ
<laughs> มาอีกแล้วนะ
ใช่
มาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะ อีอี อีอี <laughs> อีอีมาอีกแล้วนะ อีอีมาอีกแล้วนะ หอยดมดมขี้ลูก อืม อืม จะใจเสียงแม่มัน โอ้โอ้ น่ารัก <laughs>
แม่มันจะตรงแผลแน่
มัน
ทำไมน้ำมูก
มันมันคันมันคัน
มันจะคัน
ต้องต้อง
คันแผล
มันมีแมงเนี่ย
เอาหางฟาดติ๊กติ๊ก
มันมีแมงตอม แผลแม่ยังไม่แห้งแห้งดีเลย
ลองจุยหางเริ่ม
เออ
จะหลุดเลย
ผบพับผบพับเนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
แม่แล้วหางแล้วเมื่อกี้แม่เพิ่งฉี่ไงแม่โม
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปกันกระต่ายจะไปฟิตเนสใช่ไหม
บายบายค่ะบายบายเด็กๆบาย มันจะนี่แหละมันจะอันนี้โมตัวเกาแหละ โอ้โห
ดีนะเวลาคนเราคันเรายังอดกลั้นได้ไม่ไปเอาอะไรมาฟาดโม
ไปนะลูกนะบายบายต้องบายบายค่ะต้องบายบาย
ตองทำอะไรอะลูกไอ้คว่ำใส่ลูกไงเดี๋ยวตาลูกจะเจ็บ
<laughs>
เอออ๋อละ